มื้อก่อนนี่ล่ะ มาเพิ่นฮ้องแฮงคือหยังแม่นแต่ว่าหั้งบ่แม่นเสียง นี่เป็นเสียงนาค
อืม
ฮ้องท่วมเฮียน
แต่อีแม่ตบมือเป๊ะแล้วนะ
คักติ
เพิ่นว่า
คักแล้วงวดนี้
กลับเมียบ้าน บักหำหรือทุกคนอยู่นี่ให้ชูฟ้าวไปแปลแต่ว่าว่าสิบ่บอกเป็นโตเด้อว่าย้านเลารู้ บ่อยากให้เลารู้นะปู่เลาสิมาแบบใดนะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใกล้ชิด
เพิ่นมา
ค่ะ
มื้อใดล่ะมื้อวานเพิ่นก็มาแม่นบ่มื้อก่อนนี่ล่ะ มาเพิ่นฮ้องแฮงคือหยังแม่นแต่ว่าหั้งบ่แม่นเสียง นี่เป็นเสียงนาค
อืม
ฮ้องท่วมเฮียน เพิ่นก็บอกนี่ล่ะ495
495
จ้ะ
ปู่นาคมาแม่น
ปู่มาจากภูเขาควายล่ะ
จ้ะ
เพิ่นฮ้องคือเสียงนาค
โอ้
อ๋อ
เพิ่นให้495
จ้าเท่านั้นลำนี้ขึ้นลำนี้เพิ่นก็ว่าผู้ใดเว้าหงหนึ่งอยากได้หกตัวบอกกูมาดูว่าซั่นตาเฒ่าเราสัวกันเล่นกับหมู่
ค่ะ
ก็เลยให้เท่านั้นล่ะให้ทอด495
เห็นแต่อีแม่ตบมือเป๊ะแล้วนะ
คักติ
เพิ่นว่า
คักคักแล้วงวดนี้
กลับเมียบ้าน บักหำหรือทุกคนอยู่นี่ให้ชูฟ้าวไปแปลแต่ว่าว่าสิบ่บอกเป็นโตเด้อว่าย้านเลารู้บ่อยากให้เลารู้นะปู่เลาสิมาแบบใดนะ
ค่ะ
นั่นล่ะถ้าฟังเอามือขอนๆจังซี่นะนั่นล่ะบาดนี้พอดี มือนั้นก็สิได้98เนี่ย981นี่พอดีปู่เพิ่นมาสวมแหวนให้ลูกชายเพิ่นมันบ่มือนั้น
จ้ะ
นั่นล่ะเพิ่นได้เอาไม้กระเท่าจี้หัวตาเฒ่ามึงจำได้บ่มึงจำได้บ่จังซี่นะ981นั่นน่ะมึงอย่าลืมมันอยู่ลานว่าซั่น
อืม
บอก
โอ้งวดที่แล้วแม่นบ่แม่
แม่น
ก็เลยตัดเลนได้9889
แม่นนี่เด้แม่ฉันไว้อยู่นี่เด้
อืมปาด
นี่เด้
แต่แม่หันมาหันมาเนี่ยโอ้
โอ้981โอ้นั่นเด้
เพิ่นตัดเลน
โอ้
เพิ่นตัดหาเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่าให้
แต่ว่า85บ่ได้เขียนใส่หม่องน่ะ
ค่ะ
เลขสามตัวเพิ่น
งวดหนึ่งนี่
ให้บ่เข้า นั่นล่ะ
โอเค
5566บ่มีแต่44เนาะ
บ่มีแต่44
จ้ะบ่มีแต่44ปู่เฒ่าเดี๋ยวมาให้5566 ปู่มาจากคำชะโนด
โอ้
ค่ะ
มาให้5 55กับ66แล้วก็
จ้ะ
981คันกูซิ่งเพิ่นว่าบ่
ค่ะ
จ้ะ
คันพอซิ่งซิ่งเขาได้คันเขาบ่ล็อก มันสิออก981นี่ล่ะอีนางน้อยว่าปานนี้
โอ้
บัดนี้งวดนี้ที่เพิ่นนั่นแม่เขียนไว้ไสจ้ะ
ฮะ
ที่งวดนี้
งวดนี้แม่ค่ะ
แม่บ่ได้เขียนเด้
ที่แม่
เขียนไว้อยู่หม้องใดบุ นี่เด้
อยู่เล่มใดบ่แม่ อยู่อันนั้นเด้เปิดอีก
ที่แม่เขียนไว้สี่ตัวนะครับผม
อ๋ออีแม่เราสิเขียนให้ไหม
เราสิเขียนใหม่
อืม
เขียนไหม
โอ้
หาตู้
นี่ทำคืนแปลออกมา ที่ทำว่าแปลเป็นจังซี่เพราะว่าผู้เพิ่นอยากได้หลายโตนบ่ นี่ นี่ นี่ค่ะ
โอ้มีสี่ตัวด้วย
นี่ค่ะ
ไปตัดเล่นอยู่นี่แม่นบ่แม่
จ้ะจ้ะนี่
โอ้
ให้ตัดเอาแม่นบ่แม่นี่
จ้ะ
อ๋อมีสองมีสองนำบ่แม่
แม่น
สอง
เพิ่นว่าผู้ใดอยากได้หกโตกูสิให้สูสี่โต
อ๋อ
สี่โตนเป็นสองคู่เพิ่นบอกเท่านั้น
อืม
เพิ่นก็เลยแปลออกมานั่นล่ะแปลออกมาให้แล้วน่ะ
สี่โตเป็นสองคู่
จ้ะ
อ๋อก็เห็นที่แรกที่แม่มี2442นำน่ะบ่
แม่น
สี่โตเป็นสองคู่ไว้
แม่นนั่นล่ะ
แต่ที่ปู่เว้าเมื่อนี้นี่เพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นว่าสองทีเนาะ
แม่น
บ่ได้เขียน
บ่ได้ยินเลยนี่
เอามันทุกตัวมันสิตก
เออ
เพิ่มเติม
จึ๊ก
หยุดจึ๊กแม่หยุดจึ๊ก
จี้เลยครับ
จึ๊ก
บ่เมื่อวานนี่เพิ่นมาอีแม่ว่า
เพิ่นมาเมื่อวานนี่
เพิ่นมาว่าไทยสว่างมาเด้
แบบนั้นน่ะเรา
ไทยสว่างมาบ่บอกเป็นโตให้เด้อเพิ่นบอกจังซี่สร้างสองโตมีคนขี่หัวเท่านั้นเพิ่นก็บอก
ค่ะ
ข้าถามข้าเจ้าถามปานใดก็บ่บอก
ครับ
ก็เลยตีเอาเก้าหาเท่านั้น
คนเนี่ยปิดมาทางนี้นำเด้อ
ค่ะ
นี่บอกครับ
จ้ะ
2495ตัวนี้
แม่นผู้อยากได้หกโตเด้
โอ้
อืม
เพิ่นแปลออกมาเพิ่นก็แปลให้เฮาเทิงๆล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าถ้าอยากได้หกโตปู่สิให้สี่โตแม่นบ่ค่ะ
อืม
บัดนี้เลยว่า
เพิ่นบ่บอกเป็นปริศนาเพิ่นบอกวิธีออกมาเลย
จ้า
แต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นบอกเป็นปริศนาแต่ว่าปลายตัวเดียวกันอยู่เอาละ
เพิ่มเข้าไป42เนาะ
ที่สองมาแต่
42
ที่แรกเลยล่ะ
24มาแต่ที่แรกเลยแม่นบ่แม่
มาแต่ที่แรกเลย
เพิ่นว่าจังไดก็จ้าอันตอน
เพิ่นว่าผู้ใดเอาองค์หนึ่งหันอยากได้หกโตว่าซั่นว่าเอาบอกพอรู้ว่าซั่น
ค่ะ
พ่อสิให้แค่สี่โตเพิ่นเลยบอกว่า2495
อืม
แต่ว่าทุเฮ็ดเป็นบ่เพิ่นบอกซั่น
อืม
คันทุเฮ็ดบ่เป็นทุก็ซื้อ495
จ้ะ
เพิ่นก็เลยบอกจังซี่
ถ้าบ่เป็น
นี่แล้วเขาก็ตัดได้สี่ตัวนี่ล่ะเฮ็ดเป็นบ่น่ะ ในนี่ล่ะในสี่ตัวนี่ล่ะ
นี่ล่ะในสี่ตัว
ข้างหน้าสองตัวเอาหยังใส่เนาะ <laughs> จังจะได้หก
แต่ว่าปู่เกศแก้วเพิ่นมาเพิ่นบอกเที่ยเดียวเพิ่นก็แล้วเลย
ค่ะ
909เพิ่นก็บอกไปเลยโลดบ่ได้ฮ้องได้สอบ
อืม
พอบอกเลขแล้วก็ไปบ่ได้ถามเลยแม่นบ่แม่
บ่ได้สอบตั้งแต่มื้อปีกาปีก่อนเห็นบ่เราก็นอนอยู่หลังนั้นแม่ก็นอนอยู่ที่น้อยน้อยสั่นตี 4บ่ล่ะจ้ามามาสั่นความเกาะความเกาะ เอามือคัดหลังมาป้าพ่อสิพาไปซื้อเลขว่าสั่นซื้อตัวใดล่ะพ่อบ่ได้ยากเดิปากยาวบ่อึดก็เลยวาจั่งซี้เอาอีสั่นกูกลับเมียดอกกูบอกมึงมึงซื้อเอาเด้อ171ว่าสั่นยิงหีใส่ได้60,000
อืม
สามโต
ลูกก็ว่าแม่ซัวอยู่
ปีนั้น
วันหนึ่งเพิ่นให้
ปี
909ลูกก็ว่าแม่ซัวอยู่บ่หมุนนั่นล่ะ
ว่าหันหัวหันท้ายเนาะ
แม่นนั่นล่ะจ้ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอานี่เนาะค่ะตอนวันนี้ก็ได้ยินชัดเจนคือ495เนาะจ้ะแม่
แม่น
ไก่หมุนน้ำ เนาะ
แต่ว่าสว่างมาเขาเจ้าเราบ่บอกเป็นตัวเราบอก
เป็นปริศนาบ่ค่ะ
จ้าบอกเป็นปริศนาคนที่หัวช้างเพิ่นก็บอกเท่านั้น
ค่ะ
มื้อนั้นไปวัดหมู่ยังแซวให้อยู่ว่า อันแม่ป้าก็ได้ไปออก YouTube เอาอยู่ไสล่ะ
เอามี YouTube มาอยู่บ่แม่นอกจากพวกผมบ่มา
เอาเบิ่งผู้ใดที่ห้าว่าซั่นโอ้ยจักละเด้อ
โอ้
ตะกี้บ่
จนเนาะ
ตะกี้ตะกี้
บ่ งวดของหนึ่งหันลูกได้ออกอยู่บ่เอา
ผู้ใดผู้นี้มาอ่าน
โอ้ได้ออกอยู่
นั่น
ได้ออกอยู่
หมู่ไปกำแขนว่าให้อยู่
โทษโทษ
โทษที
เลขโทษ
โอ้
เลข
คนเพิ่นจำฮอดเสียงได้
โทรโทรถามเล่าโทรเอา
ยังว่าเข้าไปบ้านในบ้านหมู่บ้านหมู่ว่า เอาเงินมาซื้อขนมกินเนี่ยผู้ถือเลขก็เพิ่น
อืม
จักสิว่าจังได
นี่มือนี้เด้ที่เคยเป็นตัวให้เล่าหู
ที่โอ้ย
แม่น
แสดงว่า
ชูมือบ่ให้ดิมือออกจังค่อยบอกเอาล่ะ
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดอกเนาะแนวนี้ก็
แต่ว่ามางวดนี้ปูเรามาแปลกคักอีหลีเราห้องห้องแหนขึ้นฟ้าพุ่นน่ะห้องบ่แม่นเสียงเราเลยเด้ เสียงนาคคักๆนั่นล่ะ
อืม
หมู่เขาเจ้าก็นั่งงงคือกัน
คุณแม่เก็บเอาไว้หลายปานใดแล้ว
หืม
เอาไว้หลายปานใดเอาไว้แล้วไป
เอาไว้อยู่ทางบ้านในปานใด
ว่าในปานใด
จ้ะ
แต่มันเรียนแต่มันเอานักๆสินักตัวใดครับแม่
95
95
จ้ะ
หางเดียวเลยติแม่
แม่น
95เด้อพี่น้องเด้อ
นัก95เพราะว่า95คันออก95ได้100,000
โอ้
เลขสามตัว200,000
495กันออกมานี่ได้200,000กัน95ได้100,000รวมเป็น300,000ถึงตอนนี้แม่
แม่นนั่นล่ะเท่านั้น
จัดหนักแล้วตอนนี้คุณแม่
เพราะว่าคุณแม่เราอยู่กับปู่มาตลอดเราเข้าใจดิ
มันไปเวียกอยู่กันน่าสิเป็นแล้วก็เว้ากากๆขึ้นมาโลดจังซี่ล่ะนั่นล่ะ
กันปูสิมาเที่ยงกับมา
แม่นมันสิเฮ็ดเวียกเฮียหน่อยมันยางอยู่ก็สร้างกระเทียมอันเทียก็คือเฮาเว้าเล่นนี่แล้วน้อยๆมึงเห็นบ่นั่นแล่นมาแล้ว5522ว่าซั่น
อ๋อ
ก็ออกอีหลีดิ
จ้ะ
บ่นำ
อืม
บัดกินข้าวแล้วนั่นน่ะมาอีกแล้ว422เนี่ยมันก็ออก422อีหลีจังซี่ล่ะ
อืม
คือเด็กน้อยเว้าเล่นนี่แหมแล้วเฮาสิเสียงไหนเราเครียดให้เราบ่มาหาจักเที่ยดอกนี่ปู่องค์นั้น
อืม
มันอาจเราสิอยู่นี่ก็บอกบ่ถูก
งวดนี้ปู่ให้โชคให้มาในเด้อปู่เอ้ย
จังว่า
ให้ FC ได้ ปีใหม่แล้วเริ่มปีใหม่ให้รวยๆกันทุกคน
แต่งวดนี้ตัวที่แม่มากกว่าเพื่อนคือ95
แม่น
95นี่
มา95
ถ้ามานี่แม่ได้เป็นแสนเลย
จ้ะ
300,000
โอ้ถ้ามา495นี่300,000
แสนแตก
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 ค่ะ
คุณแม่มักคักแล้ว95นี่แม่นบ่คะ
แม่นผู้เพิ่นมาแต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นชื่อตัวเดียว100,000คือกันอันว่าเพิ่นฝันดี
เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันดีแม่นบ่แม่
แม่นว่าพระก็ซื้อนำมาสั่ง
อืม
นั่นล่ะ
ไปใส่แล้วแต่เขาเมียบ้าน
จัก